เฮ้ยหล่อว่ะ
เฮ้ยไหนวะ
คนหล่อเลย
ไหนเนี่ย
ขาวอ่ะ
ใครวะ
น่าอย่างเกาหลีเนี่ย
ไม่รู้
หล่อมากรับแล้ว
หล่อว่ะ
เสน่ห์แรงสุดด้วย
เฮ้ยพวกแกเขาทักเราด้วยแหละ สวัสดีค่ะ
เราว่าเรากับเขาก็คุยกันมานานแล้วนะ เวลาเราคุยกันอ่ะเขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่ การพูดการจาความคิดอะไรอย่างเงี้ยเออเราว่าเราชอบอ่ะแล้วก็อายุเขาก็เท่าๆกับเรานี่แหละ แล้วก็อีกอย่างท่าทางเขาก็ดูเป็นคนดีนะ ถ้าเรานัดเจอกับเขาอ่ะคงไม่เป็นไรหรอก
โทษครับ ฟ้าใสหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เอ้ย
คุณเป็นใครอ่ะ
ผมโทนี่ไง
คนนี้ไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ
ผมเองไงคุณจำได้ไหม
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวก่อน
ปล่อย
ไม่จนกว่าคุณจะฟังผมก่อน
มาใส่ไม่ฟัง แล้วทำไมคุณต้องโกหกฟ้าใสด้วยอ่ะ
คุณรู้ไหมว่า ผมรู้สึกดีแค่ไหนที่ได้คุยกับคุณ ผมอยากคุยกับคุณนะผมชอบคุณนะถึงหน้าตาผมไม่หล่อเหมือนในโปรไฟล์เนี่ยแต่ผมก็รู้สึกดีกับคุณนะผมชอบคุณนะ
จะกลับกันหรือยังพี่ มีของขวัญจะให้แต่มันอยู่ห้องพี่สาวอ่ะ ก็เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเอาของแล้วก็จะได้ไปส่งไง
ก็ได้ค่ะ ฟ้าใสว่า ฟ้าใสเราตรงนี้ดีกว่านะคะ
อืมไม่เป็นไรหรอกมาเถอะ
มาค่ะ ฟ้าใสว่าฟ้าใสกลับดีกว่านะ
ผมมีอะไรให้คุณนะมาเร็ว นี่ไงของขวัญที่อยากจะให้ ชอบหรือเปล่า
ชอบค่ะน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ
เออ เรา ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยอ่ะ เราชอบเธอนะ
ฟ้าใสก็ ชอบโทนี่เหมือนกันค่ะ
อืม งั้น ถ้าเราเป็นแฟนกันล่ะ
ฟ้าใสว่ามันเร็วเกินไปไหมคะเราเพิ่งรู้จักกันเองอะ
แต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่านิสัยแต่ละคนเป็นยังไงไง ถ้าเราคบกันจะได้ไหม
จะดีเหรอคะ
ดีสิ
ก็ได้ค่ะ
ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ล่ะ
จะทำอะไรอ่ะ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือเราเป็นแฟนกันแล้วไง
ฟ้าใสอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมก็ต้องการคุณนะ
ไม่เอา
ไม่ได้ คุณต้องอยู่กับผมก่อน
อย่า ปล่อยฟ้าใสนะ
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าพอจะรู้จักพี่สาวของโทนี่ไหมคะที่ชื่อพี่แก้วอะค่ะ
โทนี่ไหนอะคะ
ที่นี่ไม่ใช่คอนโดเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะห้องพักรายวัน
บนเส้นทางสายหนึ่ง ที่เรียงรายด้วยความใฝ่ฝัน เธอจงก้าวเดินไป ไปสู่ฝันที่ตั้งใจ คนทุกคนต้องดิ้นรน อย่าไปยอมพ่ายแพ้โชคชะตา กว่าจะสมดังเจตนา ไม่มีใครไม่เคยเจอ ขวากน้ำที่กั้นกลาง ระหว่างตรงที่เธอยืนกับฝั่งฝัน ที่แสนไกล เพียงเพราะใจ เธอคิดไปเอง
ล่าหนุ่มแชทเฟซบุ๊กลวงสาว 17 หายจากบ้าน เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2556 ตำรวจเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งจากแม่เด็กสาววัย 17
โลกสมัยนี้มันน่ากลัวเนาะ พวกเธอเป็นผู้หญิงสองคนต้องระวังตัวนะ ว่าไหม
หากเมื่อไรเริ่มท้อใจ ให้เธอจงฟังเพลงเพลงนี้ เพลงจะเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่ผ่านมายังมีคนอีกมากมาย ที่มองหาหนทางสู่จุดหมาย กว่าความฝันจะกลายเป็นจริงทุกๆคนย่อมได้เจอ ขวากน้ำที่กั้นกลาง ระหว่างตรงที่เธอยืนกับฝั่งฝัน ที่แสนไกล เพียงเพราะใจ เธอคิดไปเอง